โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการลงทะเบียนรายงานตัวผู้ว่างงานรอบ 2 นะคะ ซึ่งเมื่อกี้นี้ก็ ทำไปแล้วเรียบร้อยนะคะ รอบ 2 นะคะ รอบ 2 นี้นะคะ ให้ลงทะเบียนเองที่บ้านได้โดยการพิมพ์มาเข้ามาที่ Google นะคะ เว็บ Google แล้วก็พิมพ์ไปว่าเว็บลงทะเบียนว่างงานแบบนี้นะคะ มันก็จะขึ้นมาให้พี่คลิกที่ DOE อันนี้นะคะ มันก็จะขึ้นผลหน้านี้เสร็จแล้ว เราก็ปิดค่ะ กดปิดปุ๊บ แล้วก็เลื่อนเลื่อนลงไปนะคะ มันจะตรงนี้จะเขียนว่าลงชื่อเข้าใช้งาน อันนี้นะคะ แล้วก็คลิกที่นี่ค่ะ คลิกปุ๊บ แล้วก็ใส่บัตรประจำตัวประชาชนของเรา เลขที่บัตรนะคะจำให้ได้นะคะ ใส่เข้าไปเสร็จแล้ว แล้วก็รหัสผ่านของเรา ถ้าจำไม่ได้ก็มาคลิกตรงนี้นะคะ ที่เขียนว่าลืมรหัสผ่าน แต่ถ้าจำได้ก็ใส่ลงไปเลย แบบนี้ ปึ๊บ เข้ามาเรียบร้อยแล้ว มันก็จะมาเห็นหน้าโปรไฟล์ของเราตรงนี้ที่เราเคยลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็มากรอกเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนของเราอีกรอบนึง เรียบร้อย กรอกเรียบร้อยใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็มากดปุ๊บบันทึกใช่ไหมคะ ปุ๊บบันทึกเรียบร้อย เสร็จแล้วแล้วก็ มาตรงนี้ค่ะรายงานตัวปุ๊บ นี่มันก็จะขึ้นให้เราว่าโอเคเรารายงานตัวเรียบร้อยภายในวันนี้วันที่ก่อนวันที่ 12 ตรงตามกำหนด ก็คือเรารายงานตัววันที่ 6 ใช่ไหมคะ จริงแล้วเราให้เขาให้เรารายงานตัววันที่ 12 แต่ว่าเรารายงานตัวก่อน 7 วันได้ ก็วันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น เสร็จแล้วเราก็มาที่เมนูหลักค่ะ ก็ออกจากระบบไปเลย ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยจ้ะ